สวัสดีค่ะวันนี้หนูมากินลูกโป่งนะคะ
เฮ้ยกินลูกโป่งไงกินป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นโอ้โหลูกโป่งสวยงามโอ้โหดูยังแทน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  จะเอ๋กินเลยนะ
ลูกโป่ง
กินป๊อปคอร์นเลยอยากกินลูกโป่งสวยงามลูกโป่งสีสันสวยงามเออเราให้ดูลูกโป่ง นี่แทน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  เออระหว่างลูกโป่งกับป๊อปคอร์นเลยน่ากินกว่ากัน
ลูกโป่ง
ดูดูสีสันเนี่ยนะ เลยโอ้โห กินได้คงจะหวานนะเนาะ อร่อย แทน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  โอเค แล้วก็เราไปดูบรรยากาศ สยองขวัญตรงนี้ นี่ มี โอ้โห บรรยากาศสยองขวัญ นี่นี่เลยแทนแทนไอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าอ๋อฮะอ๋อฮะดาดาดาคนไม่รักทำไมไม่บอก โอ้โหนั่งกินเลยเหรอ แทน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  เออนี่คือห้างโรเยนนะครับนี่ เดี๋ยว เออไป เดินไปดูนู่น เดินไปฝั่งนู้นอ่า ที่นี่จะสยองขวัญหน่อยนะครับนี่คือ เจ้าสาวเจ้าบ่าวนะครับมัมมี่เจ้าสาวเจ้าบ่าวโอ้โห นี่ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ เออ ชิดเช คุณจะมาที่นี่ต้องใจแข็ง และใจกล้าเท่านั้นใช่ไหมคะคุณต้นข้าว คุณไม่กลัวหรือ
ไม่กลัว
<laughs> ไม่กลัวจริงหรือเปล่า
จริง
อะไรนั่งอยู่ข้างหลังอ่ะนะ <laughs> ไม่มีโอเคแทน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  แทน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อยๆนะครับ สยองขวัญ เอีย เอ๊ แฮ่สวัสดีครับ โอเค